โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องปื้มนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ ตกเมื่อกี้นะครับ โรงเรียนผมนี้น้ำท่วมนะครับ <laughs> น้ำท่วมตรงทางเดินนะครับโรงเรียนผม ผมก็เลิกเรียนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายท้องฟ้าให้ทุกคนดูกันมาดูกันนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม มืออย่างครึ้มเลยทุกคน ฝนมันตกอีกนะครับ รอบนี้ เขาว่าฝนอาจจะตกอีกนะครับ แบบเยอะๆเลยนะ ก็ วันนี้ มา เดี๋ยวทุกคนก็ถามว่าพี่ปื้มครับ ทำไม พี่ ปื้มไม่ได้ตัดต่อเล่น Free Fire ลง YouTube ก็จะบอกว่าผมไม่มีเวลานะครับ ผมอาจจะ มีเวลาว่าง บางครั้งก็ ไปโรงเรียนนะ ถ้าคนถามวันไหนก็ บางครั้งผมก็ไปโรงเรียนบางครั้งผมถ้าวันเสาร์นะผมก็ เล่นกับ พวกแก๊งผมสายลมนะครับ สำหรับ นี่นะผมจะมาถ่ายตอนไฟทุกคนนะครับ ฝนเดี๋ยวแป๊บนึงเผื่อคนดูเผื่อคน ฟังผมไม่เข้าใจครับเผื่อผมพูดไวใช่ไหมนะครับเผื่อทุกคนนี่ อาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นน้องมั้ง น้องๆอาจจะเป็นพี่พวกอะไร ดูผมตอนนี้นะก็อาจจะฟังผมไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวผมพูดช้าๆแล้วกัน ก็เนี่ยทุกคนครับ ฝนนะก็จะตกนะครับ ฟ้ามันครึ้มเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวผมเอามาจอดกันนะ เดี๋ยวผมจะคนดูคนนี้ครับ คือ เมื่อกี้มันตกไปรอบหนึ่งนะตอนที่ผมเริ่มเรียนนะมันตกไปรอบหนึ่งแล้วมันก็หายไปนะครับที่ผมพูดให้ดูไปเมื่อกี้แหละ ตรงนี้นะโคตรครึ้มเลยไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ เห็นไหมทุกคน ครึ้มมากเลยนะครับแบบ เหมือน ทะเลนี่ เป็นไง เอาซูมยังไงเอาเห็นละ เหมือนทะเลเลยครับอันข้างหลังผมนี่เห็นไหมเหมือนทะเลเลยเหมือนแบบน้ำคลื่นนะน้ำคลื่นรู้จักน้ำคลื่นไหมนั่นแหละมันจะเป็นเหมือนน้ำคลื่นนั่นแหละแล้วแบบมันจะมีน้ำคลื่นแบบแรงๆนะทุกคนแบบเหมือนกันเลยทุกคนเห็นไหม เหมือนมากโคตรน่ากลัวเลยทุกคนแบบ น่ากลัวจัดเลยนะคนเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะคือแบบ โลกนี้พรุ่งนี้ครับก็นอนสบายไงว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเฮ้ยโซ่ เนี่ยก็จะอยู่เสาร์อาทิตย์ก็ นานนะครับ ก็อดเอานะทุกคนใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนี่ทุกคนก็หลอกมันเหมือนเดิมนะ มาชมเหมือนเดิมครับฝน เมื่อกี้มันตกไปแล้วทุกคนดูนี่เปียกๆนะเปียกเห็นไหม ตรงนี้ก็เปียกครับแต่ว่าแบบมันผมถ่ายแค่นี้เอานะครับก็ถ่ายเพื่อคอนเสิร์ตนะครับใครที่มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ เนี่ย แต่วันนี้ครับฝั่งนี้ ฟังนั้นแม่งนี่เอ้ยตัวอะไรครับเมื่อกี้พูด ใช่ครับ ผม ฝั่งนี้มันเป็น เหมือนแบบ โลกอะไรวะ โลกน้ำขึ้นเลยนะนี่ทุกคนฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นนะเห็นไหมตรงสีดำๆนะครับ คือ ท้องฟ้าน่ากลัวมากนะทุกคนคืนจะเป็นท้องฟ้าแบบนี้นะทุกคนก็ ถ่ายประมาณนี้เลยทุกคน อะไรแบบ ผมถ่ายในอีกก็ คืออยากให้คน เอาคลิปหน้ามาทุกคน คลิปหน้านะผมจะ รีวิวอะไรอีกนะครับเอ้ยไม่คลิปหน้า ผมน่ะจะ cast เกมเลย ผมจะกลับมา cast เกมนะทุกคน ให้ทุกคนได้ดูนะเป็นแบบ cast เกมอะไรนู่นนั่นนี่นะ ผมจะกลับมา cast เกมนะครับ น่าจะวันที่ เดี๋ยวคิดก่อนนะ วันนี้วันที่23ใช่ไหมทุกคน23 24 25 26 27ผมจะถามวันที่27นะครับ ก็27น่าจะวันอังคารนะน่าจะวันอังคาร ก็ ผมจะ cast เกมเป็นแบบในโทรศัพท์ผมนะทุกคนแล้วก็ เชื่อมแล้วก็แบบเหมือนแบบใน YouTube นะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูในวันที่27 27 27 27นี่เลยทุกคนกำลังจะมาถึงแหละ27 27นะครับไม่ใช่17นะ27ฟังให้ดีๆนะ27นะครับ บางคนเขาก็ถามว่าพี่ปื้ม อยากเห็นพี่ปื้มเล่นเกม Free Fire ไม่เห็นพี่ปื้มเล่นเกม Free Fire หลายวันเลยใน YouTube คือจะบอกแล้วนะผมไม่ได้ลงหลายวันเลยและเฉพาะเกม YouTube ไม่ใช่ เกม Free Fire เกมROV อะไรนั่นนั่นนี่ผมไม่ได้ลง YouTube นะผมไม่ได้ลงหลายวันเลยนะคน ปกตินะผมจะลงนะ เดี๋ยวนี้นะ ผมไม่ได้ลงเนี่ยเพราะว่า ผมนะ ไม่รู้ว่าผมจะลงอะไรมีแต่ตัดต่อกับตัดต่อแบบ ตัดนู่นนั่นนี่แบบมีเอฟเฟกต์ เห็นไฟไหมทุกคนนั่นแหละคือนะผมตัดต่อในแบบ ผมไม่ได้แบบให้ทุกคนได้ดูว่าคลิปนี้นะจะถึง ได้วีกี่วิวนะทุกคนผมขอให้ทุกคนกดติดตามผมก็พอนะ ใครกดติดตามผมผมขอให้คนแบบ <laughs> มีผู้สาวเยอะๆนะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน คือผมก็ถ่ายแบบนี้นะครับเพราะว่าผมถือ โทรศัพท์ผมปวดแขนนะครับ เดี๋ยวมันนานเกินไปแล้วทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะ ดูผมคลิปนี้ก็ไม่นาน โอเคครับทุกคนก็ ถ้าเสียงรถก็ขอดูอภัยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เสียงรถมันแรงไงบ้านผมเสียงรถมันแรง ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ นี่เดี๋ยวไปนึงนะไปนึงไปนึง ลืมเลย ลืมดูเสื้อนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เสื้อมันจะเป็นเสื้อเหมือนสีเขียวนะทุกคนเห็นไหมมันเป็นเสื้อสีเขียวแบบ เป็น ลายเขียวนะที่แรกผมนึกว่า ที่แรกผมนึกว่าเสื้ออะไรวะ โซโลนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่เสื้อโซโลนะ มันเขียวเหมือนกันไงมันเป็นเสื้ออะไรไม่รู้ล่ะผมไม่รู้ผมรู้จักตัวละครมัน นี่ข้างหลังก็มีนะข้างหลังมันก็เป็นแบบข้างหลังมันก็เป็นเหมือนกันล่ะข้างหลังก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นี่ครับ กางเกงผมก็สีเขียวเหมือนกันเลย <laughs> เหี้ยโคตรตึงเลยเห็นไหมเห็นไหม เดินไปแบบกำลังตึงเลยทุกคนโอเครีวิวแบบนี้แล้วกันแบบสุดท้ายนะ เห็นแบบทุกคนแบบ อยากให้ผมใส่เสื้อนี้มานานก็ใส่อยู่นะแต่ผมไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ดู หรือว่าผมลงวะอันนี้ผมไม่ลงกัน โอเคครับใครชอบคลิปนี้นะมาดูท้องฟ้าใหม่ก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ผมยอดวิวผมเยอะๆผู้ติดตามเยอะๆนะครับก็สำหรับวันนี้เจอกันครับสวัสดีครับ